วันนี้นะคะเรามากางเต็นท์ที่บ้านเราริมน้ำ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ลมลื่นมาก ตอนนี้ วันนี้มาเที่ยวกับครอบครัวไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มา กำลังขนของ จะไปเตรียมกางเต็นท์กัน ที่นี่มีรถเข็นให้ใช้ด้วยนะคะ ไม่ต้องถือของพลุงพลังหลายรอบ ตอนนี้เรากำลังเดินไปหาพื้นที่ทำเลกางเต็นท์ ทางเดินจะประมาณนี้เลย เข็นรถได้ <laughs> เอาหลบแล้วหลบแล้ว ไปจ้า เข็นเข็น จ้าสวยไป <laughs> พรีเซนเตอร์ดอกไม้
บา บาแท้ ลำไย ลำไชบ่ใช่ลิ้นจี่
อันนี้บรรยากาศรอบๆ
บา น้ำสีขาว อันนี้ลำไยนะเจ้า
อันนี้ต้นลำไยค่ะ
อีนาย
มีพิธีกร
อีนายนะเจ้า อันนี้เขาเรียกดอก อันนี้ดอกพึ่งอะไรใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่เหรอไม่รู้
ใช่ไหมใช่ไหม อะไรลงพึ่งเหรอ
เดินไปก่อน นี่เราจะไปดูทำเลกางเต็นท์
แกอยู่ข้างล่างอะ
อันนี้ก็เป็นแอเรียที่เรามากางกัน จริงๆมีติดริมน้ำไง แต่ว่ามีคนจองไปแล้วเสียดายมาก
อ๋อไม่ยาก
เมนูวันนี้ ที่ทำมาจากบ้านนะคะ
อร่อยอร่อย อันนี้ ไม่ค่อยสุภาพเลยแต่ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
อันนี้นะ เป็นกั้งกระดานอุ้ย กั้งกระดานจริงๆเนี่ยถ้าเอาไปย่าง กั้งกระดานน้ำแตกค่ะ ถ้าเอาไปย่างอ่ะมันจะหอมแล้วเนื้อมันจะหวานกว่านึ่งเพราะฉะนั้น ขอแนะนำให้ย่างปิ้งอ่ะปิ้ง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 อ่ะสุดยอดมากหอมค่ะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอด
เล่นเองอ่ะ
เอาไฟไม่ถึงข้างล่าง
เนี่ยไม่ใช้
ไปห้องน้ำ
ตรงนี้มีบึ้งอยู่รูเบลอเลย
หรอ กลับไปหา
บึ้งเขากินกันเนี่ยแต่ว่าเป็นแบบมุม
นี่ที่พักวิวติดริมน้ำนะคะ ดู บรรยากาศดี น้ำไม่ค่อยเยอะมาก ตอนนี้วิวข้างหลังคือดีมากเห็นไหม แช่น้ำเย็นๆสบายแต่น้ำไม่ได้เย็นมากนะคะ แต่ถ้าแช่นานก็น่าจะหนาวนิดนึงอันนี้ยังไม่ได้ลงทั้งตัว ครึ่งๆอยู่ ดู ที่นี่พื้นที่ก็ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะคะ ก็อาจจะมากางได้ อะ พูดง่ายๆถ้าโซนตรงช่วงเนี้ยใช่ไหมริมน้ำอ่ะ ก็น่าจะประมาณ เต็มที่เลยน่าจะอัดจริงๆก็น่าจะได้สัก10เต็นท์นะเอาแค่โซนชั้นล่างๆตรงนี้ริมน้ำอ่ะ ด้านบนจะเป็นลานกว้างหน่อยก็น่าจะได้เยอะอยู่ ตีไปไม่แออัดมากเลยอะ15เต็นท์ไม่แออัดมากแล้วก็มันจะมีโซนข้างบนอีกใกล้ๆบ้านของเจ้าของเขาอะค่ะ ตรงนั้นก็น่าจะกางได้สักประมาณ 7-8 เต็นท์ โดยรวมโอเคนะ ถ้าใครอยากมาที่นี่ก็จะบอกได้ว่า อยากต้องการความเป็นส่วนตัวเงียบสงบก็โอเคเลยเพราะว่าที่นี่ก็มีกฎเหมือนกัน 4 ทุ่มเบาเสียงนะคะ จะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่โอเคเลย มีอ่างล้างหน้า มีห้องน้ำห้องส้วมแยกกัน สะอาดดีนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ ถ้าจะมากางเต็นท์ที่นี่
ไปเอาสัมภาระ